สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับใน channel YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันครับ และแน่นอนในคลิปนี้เนื้อหาก็คือก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ในคืนนี้เวลาตีสามนะครับ ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก่อนอื่นจะมีประเด็นเรื่องที่อาร์เนอร์สล็อตกับไมเคิลโอลิเวอร์ที่ มีข่าวออกมาว่าโอลิเวอร์เนี่ยรายงานต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยว่าอาร์เนอร์สล็อตพูดแบบนี้ แต่สล็อตเนี่ยบอกว่าตัวเขาพูดอีกแบบนึง แต่ก็ไม่อยากจะไปเติมเชื้อไฟนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องให้ต่อความยาวสาวความยืดอะไรก็อยากจะให้จบกันตรงนี้ แล้วสล็อตเองก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำแต่ก่อนไปพูดถึงเนื้อหาสาระ คืนนี้ตีสามก็ ผมพูดทุกคลิปเลยเวลาที่บอลแข่งตีสามตีสามสิบห้าเนี่ย นอนก่อนเถอะครับ นอนก่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ย ได้ชาร์จแบตเต็มที่ ถ้าอดนอนแล้วไปทำงานนะโหถ้าเป็นเด็กๆอ่ะอ่ะโอเคยังพอไหวแต่ถ้าใครเป็นมนุษย์ทำงานที่อายุสามสิบขึ้นไป โหการนอนคือเรื่องสำคัญครับ นอนก่อนแล้วค่อยตื่นมาดูฟุตบอล และบอลจบตีห้าก็ถ้านอนต่อก็น่าจะยาวอ่ะน่าจะมีไปทำงานสายอ่ะอ่ะเป็นผมผมก็ นั่นแหละไม่นอน ไปทำงานเลย แต่ก็ต้องนอนก่อนนะ ก่อนหน้านั้นต้องนอนก่อน ก็นอนสักสี่ห้าทุ่มก็ได้ครับ ให้ร่างกายได้พักฟื้นสักสี่ห้าชั่วโมงครับ โอ้เนื้อหาในวันนี้ เยอะๆวันนี้เตรียมมาเยอะเลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องอาร์เนอร์สล็อตกันก่อนดีกว่า เพราะช่วงค่ำๆเมื่อวานเนี่ยเมื่อวัน อ่าวันอังคารใช่ไหมมีข่าวออกมาว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยรายงานว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยได้มาพูดกับตัวเขาในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับเอฟเวอร์ตันพูดว่าอะไรครับ เขาบอกว่า ถ้าเราไม่ได้แชมป์ลีกเนี่ย ผมจะโทษพวกคุณแน่ๆครับ แต่บางที่ก็อาจจะแปลเป็นแบบให้มันดู มีอารมณ์หน่อยก็คือแบบถ้ากูไม่ได้แชมป์ลีกกูจะมาโทษมึงอะไรเงี้ยแต่ผมขอเลือกในแปลในมุม สุภาพสุภาพแล้วกันนะครับ ว่าเออสล็อตก็พูดแบบนี้นะ อ่าแล้ว โอลิเวอร์ก็ไปยืนยันต่อทาง เอฟ เอ แต่ในงานสัมภาษณ์ก่อนเกมที่เจอกับ ปารีสเนี่ยสล็อตก็ถูกถามเรื่องนี้ สล็อตบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดแบบนั้นครับเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ได้แชมป์ลีกเนี่ยผมคงต้องขอบคุณสำหรับเรื่องนั้นนะเขาบอก thank you ไม่ได้บอกว่าจะไป blame เออก็เป็นเป็นรายงานที่ขัดแย้งกันนะระหว่างสองฝ่ายแต่โอเคล่ะสล็อตเลือกที่จะไปยอมรับคำ ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็โดนแบนสองนัดส่วน การที่สล็อต เลือกที่จะไม่ไปเติมเชื้อไฟอะไรเนี่ยเขาก็พูดมายาวเลยครับมาฟังสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตพูดดีกว่าว่า เขาพูดอะไรบ้างครับ เขาบอกว่า ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดไว้เนี่ยในรายงานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยผมสามารถพูดได้ซ้ำอีกครั้งว่าในช่วงเวลานั้นผมมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากก็คืออารมณ์หงุดหงิดนะครับ ผมเลือกที่จะลงไปในสนามแทนที่จะควบคุมสติและอยู่ข้างในก็คือใน ในข้างนอกสนามนะครับ แล้วค่อยไปพูดกับผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ในภายหลัง แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้มีอารมณ์อะไรแบบนั้นแล้วครับผมคิดว่าผมควรทำ เป็นตัวอย่างที่ดีกว่าอย่างที่ผมเคยแสดงออกมาและจะไม่พูดถึงสถานการณ์นั้นอีก ผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วว่าผมพูดอะไรและไมเคิล กับผมได้เขียนอะไรไว้ในรายงาน ไมเคิลเป็นข่าวมาเยอะพอสมควรครับในช่วงหลังและผมคิดว่ามันคงไม่เป็นประโยชน์ครับหากผมจะพูดอะไรเพิ่มเติมตอนนี้ผมควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แล้วครับ ก็ถือว่า เป็นการเลือกจบแบบ แมนๆนะครับไม่ต้องไป ใส่ความอีกฝ่ายไม่ต้องไปทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิมเลือกที่จะจบครับพูดชัดเจนเลยว่า ไม่คงไม่เป็นประโยชน์ครับหากจะพูดอะไรมากกว่านี้ โอ้พูดดีนะสำหรับอาร์เน่อ สล็อตเนี่ย อ่ะตัดเรื่องนั้นไปจบไปมาพูดถึงเกมของเรากันดีกว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ชื่อนี้เนี่ยโอเคถ้าใคร ที่ ย้อนไปสัก ปีที่แล้วด้วยกันยังมีคิเลียนเอ็มบัปเป้ใช่ไหมแล้วก็ถ้ามองว่าปีนี้พวกเขาไม่มีเอ็มบัปเป้แล้วความน่ากลัวจะลดน้อยลง คิดผิดนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย ผลงานดีมากๆครับ ชนะ รวดสิบนัดทุกรายการแล้วก็ในยี่สิบเกมหลังสุดเนี่ย แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ทำประตูได้สี่ลูกขึ้นไปในหกเกมหลังสุดรวมถึงมีเกมที่ชนะถล่มทลายอย่างอย่าง เจ็ดศูนย์ เนี่ยสองครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดเอาชนะลิวมาได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนั้นเองหลุยส์เอลิเก้ เฮดโค้ชของพวกเขาได้บอกว่าเหมือนเป็นการซ้อมก่อนเจอลิเวอร์พูลครับเพราะว่าลิวเนี่ย มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับลิเวอร์พูล แล้วเปแอสเชก็ เล่น pressing กดดันตั้งแต่แดนบนเพื่อบีบให้ลิว ต้องเล่นบอลยาวแล้วสุดท้ายเปแอสเชจัดการได้ครับเอาชนะไป สี่หนึ่ง ครับ ซึ่งเกมวันนั้นมีการพักผู้เล่นที่เห็นนะที่ผมจำได้ก็มีควิชาควารัสเคเลีย พักมาสองเกมในลีกแต่มันเกิดจากอาการ กล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อฉีกขาดเล็กน้อยครับ และเกมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับ เปแอสเชเนี่ยในผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกตอนแรกไม่ค่อยดีนะครับมาเร่งเครื่องในช่วงท้ายเนี่ย เก็บชัยสามเกมรวดแล้วก็ในรอบเพลย์ออฟถล่มแบรส เพื่อนร่วมลีกเอิงเนี่ยสองเกม สิบศูนย์ นะครับโหเกมรุกถือว่า ดีเอามากๆนักเตะที่ได้ลงอาจที่ไม่ได้ลงแน่ๆแล้วสองคนก็คือโจโกเมสแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตัน ขณะที่โคดี้คักโป ช่วงค่ำๆมีข่าวว่าเขาไม่ได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไม่ได้ซ้อมกับทีมเต็มรูปแบบแต่สุดท้ายคักโปก็เดินทาง ไปกับ ลิเวอร์พูลด้วยไปถึงกรุงปารีสนะครับ ความแข็งแกร่งของ เปแอสเช เดี๋ยวพูดก่อนก่อนที่จะเข้าเรื่องของความพร้อม เป็นทีมที่ทีมเวิร์กดีเอามากๆนะครับตั้งแต่เอ็มบัปเป้ออกจากทีม มีการปรับทัศนคติของอุสมานเดมเบเล่อุสมานเดมเบเล่ถ้าย้อนไป มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของวินัย ตั้งแต่ดอร์ทมุนด์แล้วครับ มาซ้อมสายและชอบติดเกมสภาพร่างกายก็เจ็บๆออดๆแอดๆ แต่พอปีนี้เนี่ยเอนริเก้ปรับจูนคุยกับทางเดมเบเล่แต่ตอนแรกก็ไม่ได้จะลงเอยแบบสวยๆนะครับ มีการพัก กักตัวเดมเบเล่ไม่ให้ลงสนามด้วยเพื่อเป็นการทำโทษ เพื่อเป็นการปรับความคิดของเดมเบเล่ให้โอเคคุณต้องอยู่ในกฎคุณต้องอยู่ในระเบียบวินัยนะซึ่งเอนริเก้เนี่ยเป็นโค้ชที่ มีชื่อในเรื่องของการควบคุมนักเตะอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยคุมบาร์เซโลนาเคยพาบาร์ซ่าคว้า แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยในปี สองพันสิบห้า ปีแรกของหลุยส์ซัวเรสครับในยุคสามประสานของ เมสซี่แล้วก็เนย์มาร์ เอ็ม เอส เอ็น นะครับ เอนริเก้ผมว่าเป็นโค้ชที่ underrated นะครับชื่อเสียงของเขา ไม่ได้โด่งดังเท่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ได้โด่งดังเท่าซินดินซีดานแต่เขา ทำทีมได้ดีเอามากๆอย่าง เปแอสเช ปีที่แล้ว อ่ะโอเคมีเอ็มบัปเป้อยู่หลายคนก็บอกว่าอ่ะเป็นแชมป์เพราะ เอ็มบัปเป้ แต่พอมาปีนี้เอ็มบัปเป้ไม่อยู่เขาก็ทำให้ทีม เปแอสเช ดูน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมมีทีมเวิร์กที่ดีดีจริงๆครับนักเตะหลายคนไม่ต้องชื่อดังไม่ต้องเป็น world class แต่สามารถอยู่ด้วยกันได้ นักเตะดาวรุ่งอายุน้อย อย่างแบรดลีย์บาโกล่าก็ได้รับโอกาสนะครับ มีทาง เดซิเร่ดูเอกองกลางที่จากแรนส์นี่ก็เล่นดีมากๆรวมถึงมีชาวเนเวสโอ้โหวิตินยาพวกนี้ เล่นกันดีหมดครับแล้วล่าสุดก็ดึงควิชาควารัสเคเลียมามาเติมเต็มเกมรุกนะครับเกมรุกของ เปแอสเช ตอนนี้เนี่ย เอาเดมเบเล่มายืนตรงกลางเลยครับ ปกติแล้วเดมเบเล่จะยืนเป็น ตัวริมเส้นใช่ไหมครับแต่ เอริเก้เนี่ยปรับใหม่ปรับให้เดมเบเล่มาอยู่ตรงกลางแล้วทาง ริมเส้นเนี่ยจะมีบาโกล่ารวมถึงตอนนี้เนี่ยก็จะมีควิชาควารัสเคเลียแต่ บางเกมเดมเบเล่ก็จะมายืนปีกเหมือนกัน อ่ะ เส้นทางของ เปแอสเช เนี่ย เข้ารอบรู้สึกจะอันดับที่สิบห้าหรือเปล่า เอออันดับสิบห้าแต่ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะเจ็ดเกมรวดเลยในเจ็ดเกมแรกของแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แบเบอร์ในการ ผ่านเข้ารอบ สิบหกทีมสุดท้าย ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ ยุติธรรมไหมอ่ะกับการที่ทีมอันดับหนึ่งแทนที่จะได้การันตีเรื่อง การได้เจอกับทีมที่อ่อนชั้นกว่าแต่ต้องมาเจอทีมระดับ เปแอสเช ซึ่งอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน อ่ะมันอาจจะมีช่องโหว่ในเรื่องของแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบใหม่เหมือนกันในเรื่องในรอบลีกเฟสนะครับ อ่ะนั่นก็คือเรื่องของ ผมว่าเป็นเรื่องของ เอ่อจะเรียกว่าดวงไหมอ่ะดวงดีกว่า อ่ะมันยืนยันด้วยว่าอ่ะลิเวอร์พูลเป็นทีม ที่ดีที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบในรอบลีกเฟสนะครับ อ่า เปแอสเช อ่ะเขาเข้ารอบมาในฐานะท้ายๆวิลล่าอย่างเงี้ยวิลล่าอยู่อันดับเท่าไหร่จำไม่ได้แต่มันก็มาเจอกับอ่า อ่าคลับบูช ซึ่งไม่เคยชนะใครใน รอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกเลย แต่ก็ยังมีทีมอย่างแอตมาดริดเนี่ยที่ต้องมาจับเจอกับเรอัลมาดริดเหมือนกันที่เมื่อคืนเนี่ยแพ้ไปหนึ่งต่อสอง เส้นทางในลีกทั้งสองทีมคล้ายๆกันเลย นำ นำขาดในลีกนะครับ เปแอสเช ถึงตอนนี้เนี่ย ก็ถ้าเทียบกับลิเวอร์พูลแต้มมันก็ไม่ได้ห่างเท่าลิเวอร์พูลหรอกก็คือสิบสามแต้มเท่ากันแข่งเท่ากันแต่ด้วยศักยภาพของทีมที่ตามมาอย่างมักเซยอย่างเงี้ยมันอ่ามันจะไม่เหมือนอาร์เซนอลนะอย่างพรีเมียร์ลีกมันสามารถมี มีพลิกอะไรกันได้ตลอดลิเวอร์พูลเองก็อาจจะมีสะดุดแต่ เปแอสเช ด้วย เนี่ยสภาพของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบเบอร์เลยใน ในลีกเอิงของเขานะครับ อ่ะโหนี้มีหลายเรื่องขอเรียบเรียงก่อน อ่า เปแอสเช มีสถิติไม่ดีอย่างหนึ่งในรอบ สิบหกทีมสุดท้ายนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกเอาโอเคตั้งแต่ที่เขาได้กลุ่มนายทุนจากกาตาร์เข้ามาความหวังนอกจากแชมป์ลีกเอิงที่ แบเบอร์แล้วเนี่ยอยากได้แชมเปี้ยนส์ลีกอีกสักครั้งหนึ่งครับ แชมเปี้ยนส์ลีกของ เปแอสเช ไม่ ไม่ได้มีครั้งหนึ่งที่ได้เข้าชิงเนี่ยแต่ก็ไปแพ้นะครับแต่ในแปด แปดปีหลังสุดมีถึงห้าครั้งครับที่พวกเขาเนี่ยตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายกลายเป็นว่าเหมือนเป็นคำสาปรอบสิบหกทีมครับสำหรับทาง เปแอสเช ครับ นอกเหนือจากนี้ ผู้เล่นคนอื่นๆอาจมีมาร์กินยอสกัปตันทีมของเขาเตรียมจะลงเล่นใน บอลถ้วยใหญ่ของยุโรปครบหนึ่งร้อยนัดครับจะเป็นนักเตะบราซิเลียนคนที่สี่ที่ทำได้ต่อจากโรเบโต คาร์ลอสแล้วก็ดานี่ อาเวสกับทางเตียโกซินวานะครับ มาพูดถึงความพร้อมดีกว่า อืมความพร้อมของ ทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ เปแอสเช ก่อนแล้วกันเจ้าบ้านให้เกียรติเจ้าบ้านก่อน เอ่อ ควิชาควารัสเคเลียน่าจะมีกลับมามีชื่อในเกมนี้แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองนะครับแผน สี่ สาม สาม ของ เปแอสเช นำโดยดอนนารุมม่าเฝ้าเสาครับ แนวรับจะมี อัคราฟ ฮาคิมีครับมีมาร์กินยอสยืนเซนเตอร์คู่กับวิลเลียนปาโชรวมถึงนูโน่เมนเดสด้วยปาโชเนี่ยได้พักมาในเกมลีกล่าสุดนะครับแผงกองกลาง อ่าถ้าอยู่ที่เดซิเล่ดูเอเบียดกับฟาเบียนลุยส์ซึ่งคาดว่าน่าเป็นฟาเบียนลุยส์ยืนกับวิตินยาแล้วก็ชาวเนเวสนะครับแผงแนวรุก ก็จะมีอุสมานเดมเบเล่ยืนพื้นครับแล้วก็แบรดลีย์บาโกล่า ส่วนกอนซาโลลามอสที่ได้โอกาส เป็นตัวจริงเป็นยืนยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วถ่างเดมเบเล่มาอยู่ที่ควิชาครับว่าควิชาจะ พร้อมลงสนามหรือเปล่าถ้าควิชาลงสนามได้เดมเบเล่ก็จะหุบไปตรงกลางและกอนซาโลลามอสก็ อาจจะโดน drop ลงไปนะครับ อ่าส่วนลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลอย่างที่เรียนไป ทดสอบความฟิตของโคดี้คักโปครับ แบรดลีย์ ไม่ได้ลงเล่นกับโจโกเมสบาดเจ็บคักโปนี่โดนเรียกไปแบบ วินาทีสุดท้ายเลยนะครับก็ยังต้องดูอยู่ว่าความฟิตของคักโปเนี่ย จะเป็นอย่างไร เรื่องอื่นๆที่ ต้อง ลดความเสี่ยงเลยคือถ้านักเตะเหล่านี้ของลิเวอร์พูลโดนใบเหลืองอีก จะโดนแบนนะครับเพราะว่าการ ล้างโทษของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะไปล้างโทษหลังรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเท่ากับว่า สิบสองเกมเนี่ยในที่นี้คุณคุณยังมีโอกาสได้โดนแบนนะครับถ้าโดนใบเหลืองครบสามใบซึ่งลิเวอร์พูลมีคนหนึ่งที่โดนไปแล้วก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โดนไปก่อนแล้วแต่กลายเป็นว่าแม็กอลิสเตอร์ก็ยังมีความเสี่ยงอีกที่จะโดนนะครับนอกเหนือจากแม็กกาแล้วยังมีอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับมีฮาวิเอเลียตแล้วก็แอนดี้โรเบิร์ตสัน ไอเอเลียตอ่ะไม่ค่อยห่วงหรอกห่วงโกนาเต้เนี่ยแหละ โหถ้าโกนาเต้โดนแบนเนี่ย เสียหายนะครับถ้า โดนเหลืองในเกมนี้เลขสองลงไม่ได้ด้วยเออ สิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลที่คาดว่าจะลงสนามนะครับก็ชุดเดิมๆนะครับอลิสซงเบเกอร์ เทรนต์อาร์โนแอนดี้โรเบิร์ตสันฟานไดโกนาเต้แม็กกากราเฟนแบกโซบอสไลซาร่า มันมีต้องเบียดกันสองคนผมมองว่าลุยซีอาร์สกับโคดี้คาโปใครจะ ได้รับโอกาส อ่ะไม่แน่อาจจะเอาดีอาร์สไปยืนตรงเป็น false nine ก็ได้ แล้วก็ถ้าคักโปได้ลงเล่นนะครับแต่ผมมองว่า หน้าเป้าจะเป็นดิโอโกโชตา แล้วเนี่ยทางซ้ายคักโปกับดีอาร์สเบียดกัน อืมเดี๋ยวลองมาเดากันเล่นๆดีกว่าว่า เพื่อนๆคิดว่าสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลในคืนนี้เนี่ยเอาเฉพาะกองหน้าดีกว่าอ่ะ แนวรุก จะเป็นใครอ่ะซาร่ายืนแน่นอนแล้วคนหนึ่งทางขวาเหลือซ้ายกับตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะได้รับโอกาสเพราะตำแหน่งอื่นๆ แบเบอร์อยู่แล้วครับ อ่ะ มาถึง การมาเล่นที่ปารีสครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการกลับมาเล่นที่กรุงปารีส อีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นก็ แฟนบอลก็ต้องเผชิญกับความอันตรายของการจัดเจ้าหน้าที่สนามแต่ณตอนนั้นคือ Stade de France นะครับสนามนี้เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของฝรั่งเศสแต่วันนี้เราจะมาเล่นที่ Parc des Princes ก็เป็นอีกสนามหนึ่งเป็นสนามของปารีสแซงต์แชร์กแมง ก็หวังว่าตำรวจของฝรั่งเศสจะจัดการสถานการณ์ได้ดีขึ้นกว่าครั้งที่ลิเวอร์พูลมาเยือนที่นี่นะครับ ลิเวอร์พูลถ้าฝ่าด่าน เปแอสเช ได้ จะไปเจอกับแอสตันวิลล่าหรือว่าคลับบรูซซึ่งถ้ามองจากผลงานในเกมแรกแล้วแอสตันวิลล่าบุกไปชนะคลับบรูซมาได้ สามต่อหนึ่ง ก็มีโอกาสที่ได้เจอกันในรอบต่อไปแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องผ่าน เปแอสเช ให้ได้ก่อนนะครับ สถิติที่น่าสนใจครับทั้งสี่ครั้งที่ เปแอสเช เจอกับลิเวอร์พูลทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะหมดเลยนะครับและลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเกมเยือน ที่ฝรั่งเศส ห้านัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยครับจำได้ไหมครับในปีนั้นปีชนะใคร โอลิมปิกมักเซยครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมียุคที่ยังมี ด็อกบ้าอยู่ปะ เอ้ยไม่ใช่สิโอ้ยนี่มันก่อนหน้านั้นด็อกบ้าย้ายมาเชลซีตั้งแต่ปี สองพันห้า อ่าเออมีใครบ้างจำไม่ได้แล้วแต่นั้นแต่ครั้งสุดท้ายที่ ลิเวอร์พูลชนะที่ฝรั่งเศสก็คือชนะมักเซยเนี่ยแหละครับ ลิเวอร์พูลยิงประตูในเกมเยือนได้ ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสาม นัดหลังสุดในลีกนะครับ นี่ก็คือสถิติ ที่น่าสนใจส่วนผู้ตัดสินวันนี้ใช้ดาวิเดมัสซ่านะครับเป็นผู้ตัดสินชาวอิตาเลียนแล้วก็ทีมงาน ผู้ช่วยเนี่ยก็จะเป็นชาวอิตาเลียนทั้งหมดนะครับ อ่ายังมีอะไรอีกที่ตามมาเก็บ อืม อ่ะยืนยันว่า เปแอสเช เนี่ยจบอันดับที่สิบห้านะครับแล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วมาเร่งเครื่องในช่วงท้ายแล้วก็ได้คว้าสิทธิ์เข้า รอบเพลย์ออฟนะครับไปเจอกับบราส อ่า มีอะไรอีกไหม อ่ะ มีสถิติของโมฮาเหม็ด ซาลาห์แล้วกันไปเจอมา แล้วเขาบอกว่าเดมเบเล่เนี่ยข่มซาลาห์ทุกด้านเลยนะครับ ข่มแค่ไหนมาดูกัน สถิตินี้นับเฉพาะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าเดมเบเล่เนี่ยเหนือกว่าซาลาห์ทุกด้านยกเว้นจำนวนแอสซิสต์ เทียบกัน สิบสาม เกมนะครับซาร่าลงเล่นเท่ากับเดมเบเล่ลงสนามซาร่าลงเล่นไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นาทีเดมเบเล่ แปดร้อยหกสิบหก จังหวะยิงของซาร่า สี่สิบสี่ เดมเบเล่ ห้าสิบเจ็ด ยิงเข้ากรอบซาร่า ยี่สิบสอง เดมเบเล่ สามสิบเอ็ด ประตูซาร่าทำได้ สิบ ส่วนเดมเบเล่ทำได้ สิบแปด แอสซิสต์ซาร่าทำได้ ห้า เดมเบเล่ทำได้ หนึ่ง อัตราการเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูซาร่า ยี่สิบสองจุดเจ็ด เดมเบเล่ สามสิบเอ็ดจุดสองจุดหก ครับ นาทีต่อประตูซาร่า หนึ่งร้อยสิบหก เดมเบเล่ สี่สิบแปด โอ้โห นาทีต่อประตูกับแอสซิสต์ซาร่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนเดมเบเล่อยู่ที่ สี่สิบหก อ๋อ ก็นั่นแหละ เอามาเทียบกัน ก็ช่วงหลังเดมเบเล่ก็ฟอร์มดีแล้วก็ เปแอสเช เขายิงเยอะ เออ ก็ เอามาให้ดูขำๆแล้วกันในสถิติของ เอ่อ ทั้งสองคนนี้นะครับ อ่ะ มาพูดถึงรูปเกมในวันนี้ดีกว่า อืม เกมจะออกมาหน้าไหน อ่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์ว่า เปแอสเช มีโอกาสชนะมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้ห่างกันมากมายหรอก ก็อย่างว่าแหละ เปแอสเช เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ฟอร์มช่วงหลังของพวกเขา ดีจริงๆ ดีจริงๆ แต่สิ่งที่ลิเวอร์พูล จะ เอามาใช้ในเกมนี้นะ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องของเกมรุก การใช้เกมรับเนี่ยแหละครับ เกมรับ สองเกมที่ผ่านมาที่เจอกับแมนซิตี้แล้วก็ เอ่อ นิวคาสเซิล ถือว่าดีเอามากๆเลยนะ เป็นการยกระดับเกมรับให้กลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เก็บคลีนชีทมาเลยนะครับในก่อนหน้านี้ เกมรับดีเอามากๆตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟานไดหรือว่าโกนาเต้ ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็กองกลางเนี่ยมาช่วยทีมได้เยอะ เกมรับเนี่ยนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย จะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการจาก พาร์คเดอะแพงส์ การหยุดเกมรุกของ เปแอสเช พวกเขาจะทำได้ไหมวันนี้แหละครับคือบทพิสูจน์อีกนัดหนึ่ง ในเกมรุกถ้าลิเวอร์พูลตั้งรับดีๆแล้วมีจังหวะสวนและถ้าจะเป็นอย่างที่เอนริเก้บอกนะครับ บอกที่บอกว่า อ่ะเขาจะไปกดดันใส่ลิเวอร์พูล แต่การวางบอลยาวของลิเวอร์พูลเนี่ยแม่นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดเองหรือว่าอาริซงเทรนต์เอง ถ้าได้วางบอล direct หรือวางโยนให้ปีกแล้ววางแม่นๆให้ซาร่าสวนกลับได้เลยนะครับคือถ้าจะเทียบระหว่างลิเวอร์พูลกับลิวในเรื่องของศักยภาพในแนวรุกลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะครับอาจจะเป็นรูปแบบที่คล้ายๆกันแหละอย่างที่เอนริเก้บอก แต่เนี่ยแหละถ้า เปแอสเช บีบอย่างนั้นแล้ว ต้องระวังหลังบ้านด้วยนะ หลังบ้านเนี่ยต้องระวังซาร่าให้ดีๆเลย เออจะมา press press ใส่แล้วหลังบ้านรั่วลิเวอร์พูลสวดสวนกลับทีเดียวตุ้มก็มีโอกาสหายเป็นประตูเหมือนกันแต่ โอเค ความ น่าจะเป็นในเกมนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูล น่าจะได้ ผลเสมอกลับมาออกมาเป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่ถึงกับแพ้แต่ถ้าแพ้จริงๆขอให้แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูแล้วกัน แชมเปี้ยนส์ลีกจะไม่มีกฎ away goal แล้วนะครับต่อให้เราไปยิงที่บ้านเขาอ่ะก็ไม่ได้มีผลอะไรกับมาการมาเล่นที่แอนฟิลด์แล้ว ผมมองเสมอแล้วกันคู่นี้ และจะเสมอแบบ ไม่มีสกอร์ด้วยผมชื่อผมซื้อเกมรับของลิเวอร์พูล อาจจะจบ ศูนย์ศูนย์ นะแล้วก็เบียด อ่ะ หนึ่งศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้ทีมเราชนะนะแต่ผมมองว่าการไปชนะที่พาร์คเดอะแพงส์เนี่ย ก็เป็นเรื่องยาก ค่อยมาเก็บเกมในแอนฟิลด์แล้วกันแต่ถ้าแพ้ก็อย่างที่บอกไป ก็แพ้สักลูกหนึ่งก็พอ มาดูสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตพูดกันดีกว่าครับโอ้นี่เนื้อหาเยอะ คือมีหลุยส์เอลิเก้ได้บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ ดีที่สุดในยุโรปแต่อาร์เน่อ สล็อตเนี่ย เขายังไม่อยากได้ฉายานี้เท่าไหร่ ยังไม่อยากได้ว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเพราะอะไรครับ เพราะว่าสล็อตเนี่ยบอกว่ามันเป็นคำชมที่ดีนะครับแต่ทีมที่ดีที่สุดในยุโรปต้องเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งเรายังห่างไกลจากตรงนั้นครับก็จริงครับเพิ่งรอบสิบหกทีมสุดท้ายยังมีรอบแปด รอบรองรอบชิงให้ยังต้องลงเล่น ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันเริ่มจากเกมในวันนี้เลยครับที่เจอกับ เปแอสเช และเกมยากๆต่อๆไปเนี่ยซึ่ง เราต่างก็เห็นผลการการจับสลากแล้วว่ามันเป็นอย่างไร สล็อตบอกต่อนะครับว่าผมคิดว่าทีมที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ยังคงเป็นเรอัลมาดริดเพราะว่าพวกเขาเป็นแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ใครจะพูดอะไรก็ได้ครับแต่สำหรับพวกเราเราต้องคว้าแชมป์ให้ได้ก่อนถึงจะพูดแบบนั้นได้ ส่วนเรื่องของความได้เปรียบในการจบอันดับหนึ่งเนี่ยสล็อตบอกต่อครับว่าไม่มีข้อได้เปรียบจากการจบอันดับหนึ่งเลยครับแม้ว่าผลงานของลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนส์ลีกจะยอดเยี่ยมตอนนี้แต่สิ่งที่ยากกำลังรออยู่ครับก็คือเห็นได้ชัดจากการจับสลากรอบสิบหกทีมนี่แหละ แล้วก็ สล็อตบอกว่าผมเห็นว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปครับและผมคิดว่าทุกคนคงเห็นด้วยกับผมถ้าคุณได้ดูพวกเขาเล่นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือในช่วงเดือนที่ผ่านมาเรามีแค่สองทางเลือกที่ต้องเจอก็คือเบนฟิก้าแล้วก็เปแอสเช แม้ว่าผมจะชอบเบนฟิก้ามากแต่ทุกคนที่ติดตามฟุตบอลหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคงบอกได้ว่าเราน่าจะอยากเจอกับเบนฟิก้ามากกว่า เปแอสเช นะครับ ในเรื่องของการจับสลากเนี่ยก็ต้องยอมรับในเรื่องของ สิ่งที่จับมาครับและทั้งสองทีมก็ต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นครับถ้าคุณเล่นให้กับลิเวอร์พูลคุณต้องอยากเล่นในเกมใหญ่ๆครับและนี่คือเกมใหญ่แน่นอนครับอ่ะอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ สล็อตนะครับนี้เนื้อหาแน่นเอียดเลยครับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับ ผลการแข่งขันจะออกมาหน้าไหนก็รอลุ้นกันนะครับนอนก่อนนอนแล้วค่อยตื่นมา ดูฟุตบอลเลยตีสามเนี่ยเป็นเวลาที่ดึกพอสมควรแล้วสภาพร่างกาย สิ่งสำคัญของมนุษย์คนเราเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพเนี่ย สุขภาพดีทุกอย่างอะไรดีๆจะตามมาครับนอนให้พอ นอนให้อิ่มกิน อาหาร ให้ถูกหลักอนามัย อยากกินหวาน หรือถ้าใครชอบหวานก็ลดลดลงหน่อยเอานี่มาเรื่องของสุขภาพได้ไงโอเคคลิปนี้ก็จบลงแล้วแล้วกันพอสมควรและขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม hossalonso ดูจบแล้วรบกวนกดไลค์และกด Subscribe ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่หลังจบเกมนี้นะครับสวัสดีครับ